ขับเองเดี๋ยวเจ้าของ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เออก็มึงลงก่อนเดี๋ยวกูอุ้มเออกูไม่ทิ้งแม่
มึงเอาไปอุ้มเพื่อนมึงมาดิเดี๋ยวมึงก็เรียก
ไอเวนมึงก็ลงดิเฮ้ยมึงเป็นคนนอกเฮียมึงออกไปดิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มึงก็ลงมาก่อนเฮ้ย
เฮ้ยลงอะไรครับรถผมครับผมนั่งมาต้องนานคุณ
รถผม
เฮ้ยมึงจะด่าพ่อกูอีกแล้ววะ
กูขอโทษได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงใส่ช็อปเอากับกูไหมกูถามงี้ดีกว่าไอ้เหี้ยมึงจะเอากับกูไหม
มึงไง
มึงมามาดิสัตว์เอ้ยไปดึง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 กู
มึงอย่าแกวุฒิดิ
ไม่กูขอใส่หมัดไฟไหมจะได้เท่ๆได้ปะได้ปะนะ ไม่กูขอใส่หมัดไฟกูขอใส่หมัดไฟจะได้เท่ๆได้ปะได้ปะ
นัด
ได้
ว้าปะนัด
กูเท่มาก
ว้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รีบ ช่วยดันด้วยช่วยดันด้วย เออตัด มาดิ โง่มาก มามึงจะเอาด้วยคนไหมสัตว์เพื่อนมึงตายแล้วนะ
อะไรมึงอะไรมึงเหวอเปล่าโดน
เมื่อกี้ใครปากดีเช่นไหนปากดีมึงมาดิ มึงมาดิ เฮ้ย ไอ้เช่นนี่ควยไรสัตว์ไอ้เช่นนี่ควยไรควยไรฮะจะเอาด้วยคนไหมจะเอาด้วยคนไหม กูถามเฮ้ย สัตว์เมื่อกี้เช่นไหนจะเอากับกูไปเรียกมาดิ มองเฮียเดี๋ยวกูปาดหน่อยสัตว์ทำแอคแล้ว
กูรอเมียสัตว์เมียกูรูด
เดี๋ยวเมียมึงโดนกูเดี๋ยว ไอ้เช่นนี่ปีบแต่ทำเฮียอะไรจะเอาด้วยคนไหมอะ ไอ้สัตว์นี่ทำทรงเก่าโดนกูปาดไปอีกโง่ แม่งเดี๋ยวว่าแม่งจริงด้วยไอ้เฮียแต่กูเจอนะไอ้สัตว์ หมันไส้เฮียหมันไส้หมันไส้หมันไส้ หมันไส้สัตว์หมันไส้ เอาโง่ไอ้เฮีย เดินรถเพื่อนตัวเองชนตาย โง่มากอ่ะเฮีย บื้อมากไอ้เหี้ย ควายมากไอ้เหี้ยโอ้ย ไปส่งกูหน่อยสัตว์ถือว่ากูจะไม่ฆ่ามึง
มึงก็ mark ดิเวนจะรู้ไหมล่ะ นี่ไปไหนมึงก็รู้ไหมล่ะ
ไปพาพี่ชาย
เออที่นี่เอง
ว่าแต่มึงชื่ออะไรวะ
ชื่อเพลง
ฮะ
ไง
ชื่อเพลงเพลงอะไร
ญี่ปุ่นเกาหลีอะ
อ๋อชอบอะเคป๊อปอะไรช่วงเนี้ย
ไอ้ตื้อคือแต่เพลงนั่นแหละ
โอ้โหอย่าบ้าครับมันหนังโป๊ครับ
อ๋อโทษทีโทษที
มึงแสดงเหรอ
มาแสดงเฮียกูไม่ได้แสดง
นั่นหนังโป๊ไง
เฮียอะไรสัตว์
ดาราหนังโป๊อะ มึงโดนกูแน่สัตว์
เออเฮียอยากโดนว่ะ
ว่าแม่งจริงด้วยเฮียปากหลามมันก๊อตมากด้วยช่วงเนี้ย
เออกูเห็นไอ้สัตว์มึงในคลิปมึงแทงอย่างเดียวเลยนะอีเวน
เนี่ยชีวิตจริงเพื่อนมึงโดนกูปาดคอไอ้เหี้ย
โอ้โหสัตว์กูยิงอะดิ
เออมีปืนเหรอปากกาไอ้สัตว์อย่าบ้านะ
ถ้ากูมีแน่นอนอยู่แล้วกู ยังมี PCX ใช่เหรอ
เออกูมี PCX ใช้ไอ้เหี้ยพอดีรวยไงแม่ซื้อให้บ้าน
เฮ้ยมึงซื้อเท่าไหร่วะ
ฮะ
มึงซื้อเท่าไหร่ OC อ่ะ
200-300อ่ะซื้อต่อเขาอ่ะ ถ้าหนักกูก็ซื้อมาไอ้
กูหาอยู่
ปากหลามก็ซื้อมา
อ๋อถึงแล้วไอ้สัตว์ลงเลย
กูไม่ขายเหี้ย PCX กูมีคันเดียว
เออเข้าใจ
นังเกลที่หลังไม่ต้องเสลอเก่งไอ้เหี้ยกลับโรงเรียนดีกว่าทุกคน สตาร์ทรถก่อน ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะแม่งกูวิ่งอยู่เว้ยแล้วกูไม่มีรถเว้ยกูขอรถเพราะมันกลับใช่ปะแม่งหาเรื่องกูไอ้เหี้ย แม่งหาเรื่องจะตีกูให้ได้ไอ้สัตว์กูบอกมึงเอามาเลยเหี้ยวิ่งมาเดี๋ยวกูขอใส่หมัดไฟแป๊บนึง เหี้ยวิ่งมาดูโดนกูปาดคอตายเลยเหี้ย ไม่พูดความทำเพลงเลยเหี้ยไปเดี๋ยวไปโรงเรียนกัน นะครับ กูเหี้ยโรงเรียนกูเยอะสุดเดี๋ยววันนี้กูพาบุกเลย กูพาเขาบุกทีละโรงเรียนเลย
โดน
ว่าไงสุดหล่อ
เรื่องนี้โดน513โดน
พี่โดน
แป๊บนึงนี่
เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก
แล้วมันดราม่าอะไรกันนะ
เฮ้ยเล่นกับบูป่ะเนี่ยบูอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะ
เอาเวลาถามมาเล่นไหมล่ะถ้ามาเล่นก็เล่นไปเดี๋ยว
เขาเคลียร์อยู่
อันนี้มาทำอะไรอ่ะ
ขออาวุธหน่อยพี่โดน
พี่โดนเล่นสนับดีกว่าพี่
ใช่ เปิดแม่งเลยไหมพี่
โดน
โดนแทงมัน
โอ้ยเหี้ยทำไมกูโดนแต่ฝั่งตัวเองเลยวะกูโดนแต่ฝั่งตัวเองเลยวะเหี้ยเดี๋ยวกูควักสนับแป๊บนึง เฮ้ยกูเองกูขอ
พี่โดนเอ้ยโดนมึงทำไม
โอ้ยเหี้ยกูตาย
พี่โดนมึงโง่ยังอ่ะ
โง่จริงนะเนี่ยโง่จริง
โอ้ยเชี่ยโง่มากเลย
ทีละคนทีละคนทีละคน
เฮ้ยได้พัดรอก่อนนะเมื่อกี้กูออกเกมเข้าใหม่กูพูดแบบใครไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
เออมึงไม่ได้ยินอะไม่ได้ยินเลยอะ ไม่ได้ยินตั้งแต่อยู่โรงเรียนนะโดน
ใช่เหรอ
เออตั้งแต่ขอ1,000อะ
เออเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวนี่กูว่าอยู่กูพูดแม่งไม่มีใครได้ยินเลย รอแป๊บนึง
โง่จริงโง่จริงอันเนี้ยโง่จริง เขาถามมึงมึงก็ไม่ตอบเนาะ
มันไม่ได้ยินนะกูพูดคนอื่นไม่ได้ยินน่ะ
อ๋อเขาถามมึงทำผมนี่มึงเอาหัวมาจุ่มขี้มาอ๋อเขาถาม
เป็นไรนอนเป็นไรนอนซียูไปเลย
ตีกับเด็กช่างมาดิ
ไป
พร้อมยังอะไออุดในสัตว์หมันไส้มาก
เอาแม่ง
เอาพี่โดนมาดิครับ
สวัสดีครับ
เลยไปรุ่นไปอุด
ไปรุ่นไป
โดนนายกถามตีมกี่โมง
ทุ่มหนึ่งมาเลย
จะดูเลยครับช่องนี้หนีคนดู
เฮ้ยปาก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 
ช่วงนี้ยิงไม่พูดกับใคร
ยี่โดนทำผมร้านไหน
เฮ้ยมึงจะถามทำไมอ่ะตรงนี้มีร้านเดียว
อ๋อร้านโถส้วม
ร้านนี้นกควายอย่าบ้าเดี๋ยวกูขับเองกูไม่พาไปตกน้ำ
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
พาลงน้ำอ่ะพี่
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ล็อกอยู่
เราหัวที่อ่ะ
พาลงน้ำให้เขาไม่ให้
ไปเขาซาซาซาสุด
มาขึ้น
เฮ้ยประตูไม่เปิดอ่ะเฮ้ย
โดนสูบทำใครทำสีผมให้โดน
ใครซ่อมประตู
นับ
ได้ละได้ละได้ละไปดิเฮียร้อยเฮียแหละ
ขับขึ้นดิคนขับขึ้นดิ
นัดก็ขึ้นดิ
กูขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นไม่ได้ทันทีเนี่ยเฮียได้ละได้ละ
เอออย่าให้มันขับมึงลงเลยมึงลงเลยคนขับอะลงเลย
อย่าบ้าครับกูขับดีครับไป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 
กูว่าคว่ำ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะไหนเฮียเอาปะล่ะข้างหน้ากูอยากเอาพอดีเลยสัตว์
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เอาแม่งเลยปะล่ะเฮียกูอยากเอาพอดีเลย
ไอ้นนท์เอาดินนท์ไอ้
ครับ
เอาป่ะไอสัตว์อุดเอาป่ะอุดเอาป่ะ
เฮ้ยใจครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่
กลัวเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยหยอกหยอกหยอก
ผมไม่อนุญาตให้ตีกันนะครับ
เฮียนี่ตำรวจปลอมมึงดูหน้าดิ
ครับ
หน้าไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ
กูเป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งลิเกครับ
หนอนที่ผาย
กูไม่ได้
ตำรวจคนลิเกเลย
น่ายังหลอนเลยน่ายังหลอนเลย
เหี้ยลิเกเกลิเกละคร
ใช่ครับ
ตำรวจจัตวาครับ
โอ้ยโทษครับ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 
เอ้ย
เออไอ้เฮียนี่เหลี่ยมกูได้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 มึงเตรียมตัวตายเลยพวกมึงอ่ะจะเอาปะล่ะมึงจะเอาอะไรปะล่ะ
เฮ้ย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 เอาอะไรจะต่อยกูในเซฟเพื่ออะไร
อย่าบ้า
ไอ้โดนเมื่อกี้ทำไมเอาหน้าไปวัดพื้นอ่ะ
เฮ้ยปากปากสัตว์เดี๋ยวกูก่อนให้
ไอ้ดอน
เฮียตำรวจแม่งอยู่อ่ะไปที่อื่นดีกว่าว่ะเฮีย
ไปไปกลับรถ
เฮ้ยไอ้บูเจอกูสี่แยกป่ะบู
ไหนใครซ่าไหนใครซ่า
ซ่าอะไรครับไม่ใช่แป๊บซี่
ไหนใครซ่า
ไม่ใช่แฟนไม่ใช่แฟนต้าที่ซ่าที่จะเป็นแป๊บซี่เป๊ปซี่ทุกท่าเฮียมาดิ
ตาเหลืองเงียบครับ
ปาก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 ไอ้เฮียตำรวจบูลลี่ประชาชนพวกมึงดราม่าใส่มันดิพวกมึงดราม่าใส่มันดิ
อย่าครับอย่าไปด่าเขานะอย่าไปด่า
ดราม่าใส่มันไอ้เฮียนาฬิเกอ่ะมึงแต่งหน้าไปเล่นละครลิงที่ไหนในตุ๊ด
ตำรวจอ่ะ
โอ้โหสภาพ
ตลอดเลย
แป้งอย่างขาวเลย
โอ้โหหน้าหนอนเลยไอ้เฮีย
นั่นหนอน
ดูดิดูทาลิปสติกดิอย่างเข้มเลย
หน้าเหมือน
ตรงล่าไปย่า
เออหน้าตอนหน้าเหมือนพยาธิจริงไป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 เฮียไปดีกว่าเฮียหน้าเหมือนตำรวจ
มาโรงเรียนธนิยะมาโรงเรียน
ใช่เหรอโรงเรียนเราอะนะ
ไปดิไปดิ
ไปไปไป
เฮ้ยผมยาวขึ้นเนี่ยผมยาวขึ้น
รักษา
one two three let's go
เฮ้ยมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
ไทยพัฒน์อะนะ
ธนิยะตายหมดแล้ว
เออดีเฮียทำดี
มาตั้งเยอะกลับแค่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วใครมันล่วงวะน่ะ
เดินผ่านจนก็สลบแล้ว
เฮ้ยตำรวจมันไปไหนวะเฮียมันไปยังวะ
เอาดิเนี่ยบอก
มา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 นี่ไงเฮียบูหลุดตัวนึงเนี่ยเอาแม่งดิ เอาแม่งดิ เฮ้ยกูเอาเอง
เฮ้ยไป
ว้าวไอ้เหี้ย กูสาดซัดสนับตายเพื่อนซัดกูตายไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยตำรวจมา ไอ้เหี้ย
ตำรวจมาไหมเนี่ย
ตำรวจมันเมื่อกี้ไอ้พวกเสื้อแดงมันตีผมนะตำรวจไม่จับมันนะ
ไม่ผมห้ามแล้วผมห้ามแล้วครับ
โอ้ห้าม
ห้ามเหี้ยตำรวจกูได้ยินตำรวจบอกเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ย
ตำรวจยืนตบมือยืน
ใช่ยืนแอคยืนเนี่ยทำทรงอย่างเงี้ยแหละกูจำได้
ไปอย่างเงี้ย เห็นอยู่ครับ
ทำทรงมากอ่ะ เดี๋ยวว่าแม่งจริงด้วยไอ้เหี้ยตำรวจเอ้ยหยอกครับหยอกครับ
เอากระบองฟาดหัวไปเลยได้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยตำรวจกูสวนเน่าดิ เฮ้ยมันหายไปไหนไอ้โดนหายไปไหน
ขามุย
หัวเรื่องเลือกจะลงง่ายๆโดนอ่ะ เขาคั่วเขาคั่วไปไหน
เออเดี๋ยวว่าแม่งจริงไอ้เหี้ยนี่ปากดีนะ
เขาคั่วไปไหน เขาคั่วไปไหน
เฮ้ยมึงพูดมากจังวะไอ้เชี่ยมึงจะเอาของกูไหมไอ้เชี่ยบู เฮ้ยตำรวจเขาเป็นอะไรเขาตามไม่หยุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลัวแม่งกินหัวเดี๋ยวกลัวแม่งกิน
เพื่ออะไรอ่ะตำรวจ
หน้าโคลิเกเลย
เออ
เพื่ออะไร
ไปไปไปดีกว่าไปดีกว่าเราอ่ะไปดีกว่าปะ
ไม่รู้ขับมาไอ้เหี้ย
ไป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 
กูนั่งอยู่บนรถแท้
ไปดิ
ลงไปไหนวะเนี่ยประธานเนี่ย
ไปไปขึ้นรถ
เขาคั่ว
ๆแกโดนแก
ขับนี้
ให้กูขับปะล่ะ
ให้หัวขี้ขับอ่ะ
เดี๋ยวกูขับเองมาวัยรุ่น
จะแอกอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
ตำรวจดูดิตำรวจดูดิโอ้ตำรวจดูดิ
อะไรครับเปล่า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 ครับตำรวจ
ทำอะไรครับ
เปล่าครับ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 
แทงกู
เปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับ เฮ้ยขับรถชนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้จับติดคุกเลยอย่างเงี้ย
ตำรวจมึงจับมันดิตำรวจมึงจับมันดิ
จับเข้าคุกเลยตำรวจโอ้
เออ
จับเลยจับเลย
ของค่าเกมเลยดี
โอ้ยตำรวจมันต่อยกูตำรวจมันต่อยกู มันเอาแหวนเพชรต่อยกู
เฮ้ยเพื่อนเราโดนเอาดิเฮ้ย
เอ้ยหยุดครับหยุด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 
ตำรวจมันต่อยกูอีกแล้วตำรวจมันต่อยกูไอ้เหี้ยมันต่อยกู
คนไหนต่อยคนไหนต่อยชี้
ไอ้ไหนไหนมานี่มานี่มานี่กูจะบอกนี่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 ไอ้ชุดประธานน่ะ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 ไหนวะไหนวะ มันใส่ชุดประธานมันใส่ชุดประธานปอกแขนสีเหลืองปอกแขนสีเหลือง
ไม่ใช่มันต้องออกนอก safe zone ถึงจะรู้ไม่งั้นมันมองไม่เห็น
เนี่ยเขาต่อยอีกแล้วเขาเป็นบ้าอีกแล้วเขาเป็นบ้าอีกแล้วไอ้หลวดไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้หัวโจรนี่เลยจับจับมันจับมันจับมึงจับมันดิ
ถ้ายังไม่หยุดถ้ายังไม่หยุดผมจะจับแล้วครับ
จับเลย
จับดิมึงจับดิเหี้ย
ไม่ฟังหรอก
ตอนเราเหมือนเดินเล่นไหนเนี่ย
เออเหี้ย
ไอ้บุรพาขึ้นรถบุรพาขึ้นรถเดี๋ยวไป
นี่นี่ไอ้หัวเหลืองไอ้หัวเหลืองตีกูตำรวจมึงจับมันมึงจับมัน
จับผิดเปล่า
เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
นัดไอ้นัดคนนี้เหรอไอ้หัวโจนี่เหรอ
เออไอ้หัวโจนี่แหละแม่งต่อยผมผมไม่ได้ทำอะไรใครเลยนะ ผมบริสุทธิ์ใจ ผมบริสุทธิ์ใจนะ
ใช่พี่ผมโดนใส่ร้ายโดนใส่ร้ายโดนใส่ร้าย
ถอยไปครับคนที่ไม่เกี่ยวถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
ใช่ครับผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะเขาวิ่งมาต่อยผมกลัว
ยอมรับไหมถ้ายอมรับผมปล่อยนะ
ผมเสียขวัญนะผมกลัว ผมเสียขวัญ
ใครใส่ร้ายคุณ
โดนจับ
ผมเสียขวัญ
ถ้ายอมรับข้อกล่าวหาเดี๋ยวผมปล่อยนะ
ผมกลัวแล้วอ่ะ
เป็นนักกล้ามนักกล้าม
ยอมรับข้อกล่าวหาครับถ้ายอมรับเดี๋ยวผมปล่อย
นักกล้ามเหมือนแคล
นักกล้าม
นักกล้ามเหมือนแคลไอ้
นายกครับนายก
นักกล้ามเมืองแคลใหญ่แต่กล้ามเจียวนิดเดียว
ผมกลัว
นี่ถือว่าเป็นการตักเตือนนะครับ
ตำรวจไอ้หัวเหลืองด้วยไอ้หัวขี้ด้วย
ได้หัวเหลืองด้วยใช่ปะได้
ไม่ใช่หัวเหลืองนี้นะหัวเหลืองนู้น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 ไม่ใช่หัวเหลืองนี้
เหลืองนี้เหลืองนี้จริงจริง
เหลืองนี้จริง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไปปาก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 
เหลืองยันฟันเลย
สีผมสีเหมือนฟันเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับสีเขาคั่ว
ตำรวจเขาบูลลี่ผมตำรวจเขาบูลลี่ผมไปดีกว่าเขาบูลลี่ผม รีเลือดให้ผมหน่อยรีเลือดให้ผมหน่อยผมเกือบตายผมโดนต่อยฟรีรีเลือดให้ผมหน่อย
ขับเลยครับเดี๋ยวผมขับให้ครับ
มาไม่ขับเดี๋ยวขับเอง
เอาใครขับอ่ะไอ้หัวแดงขับเหรอไปดิไปดิ
หัวแดง
เฮ้ยกูว่าไปสี่แยกดีกว่าตำรวจจะได้ไม่ต้องเสือกด้วย
ให้หัวขี้ขับดิ
ไอ้พวกมดแดงไปดิ
ไอ้เหี้ยบูมึงไปเจอพวกกูสี่แยกเปล่าไอ้พวกตุ๊ด
เออไอ้พวกมดแดงอะไป
เออไอ้พวกมดแดงเอ้ยมึงเหยียบตำรวจตายอ่ะเอ้ย มึงเหยียบมันมึงก็ออกดิ
ออก
มึงขับออกไปดิตำรวจมันอยู่ใต้ท้องรถมึงเนี่ย
ไอ้
เหี้ย ตายเลยเหี้ย
ตำรวจยืนขวาง
ตำรวจแม่งโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายเลยสัส
ยืนขวางอ่ะ
มาฝาก
เออเอาเลยมาล่ะเอามาล่ะเอามาล่ะเอามาล่ะ เอามาล่ะเอามาล่ะ เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
วิ่งตามเขาไม่ทันเลยนะไอ้เหี้ย
มาดิเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูตายโอ้ยเหี้ยกูตาย
ลงรถไม่ได้เฮ้ย
ครับก็วันนี้มีชุดตีอาวุธนะครับหลังจากที่ผมติดอันนี้ใน stream นะครับเดี๋ยวผมจะมาตีต่อนะครับสุดหล่อ เดี๋ยวเหลือชุดตีอะไรบ้างนะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดชุดตีอะไรนะครับเดี๋ยวลองตีฟรีหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองกดตีเลยนะครับ อันนี้เป็นของเหลือจากผมเปิดกาชาได้นะครับก็จะมาตีให้ดูแล้วกันนะครับว่าติดยากติดง่ายขนาดไหนนะครับ อ่ะนะครับ ใส่ส่วนผสมเข้าไป นะครับเรารอลุ้นกันนะครับ ไอ้ไม้ทีนี้ผมตีติดคา stream นะส่วน
เปิดซิ่งเลือดสัตว์เลย
ติดแล้ว นะครับติดแล้วนะครับง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดใช้ไปเลยนะครับว่าไม่ได้น่าจะไม่ได้ตีแล้วนะครับ ผมลองใช้ของปี อะไรวะ ปี2นะครับเรามาตีอาวุธปี2กันนะครับ นี่นะครับไม้นี้ผมตีติดแล้วนะครับแล้วผมจะลองใช้ไม้นี้ลองตีไม้นี้ดูนะครับ สุดหล่อเราลองมาตีกันนะครับมีอยู่3ชุดก็ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะ เฮียอันนั้นไม่ทีเดียวติดเลย <laughs> ประแจง่ายจัดนะครับ ใส่ส่วนผสมเข้าไปครับไหนว่าเปอร์เซ็นต์มันดูตรงไหนวะ
ไอ้ย่าผักถังทำจังสวยรวย
แบบนี้นี่คือแตกนะครับสุดหล่อ เอาต่อครับไม่ย่อท้อครับ อันนี้คือกล่องเตรียมนี่เหลือจากกาชารอบที่แล้วนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ ตีวุธ ไม่รู้ว่ามีใครจะซื้อป่ะนะครับถ้าผมขายนะครับ ก็ไม่รู้จะขายหรือจะเก็บไว้เล่นเองนะครับเพราะเก็บไว้เล่นเองมันก็เล่นไม่กี่ชิ้นนะครับเล่นแค่ ไอ้สนับนี่ก็เหลือพอแล้วครับเล่นสนับนี่น่าจะพอแล้ว โอ้โหนี่แตกแล้วก็รีเซิร์ฟนะครับโอเคก็ตีอาวุธก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปก่อนครับบ๊ายบายครับ